ผมว่าไง ซี แปด ก็ดีครับเทียบเท่ากับแท็กเลยบนเขาอะ
วอจูนอะโคตรดีก็บอกเลย กวนหนีตำรวจหลุดไปสองสามรอบอ่ะหนีญาติมันด้วย แต่แม่งซวยไปไหนรถพังก่อน
บอสไม่พกที่ซ่อมอ่ะ
ฮะ
ไม่พกที่ซ่อม
มันซ่อมได้ที่ไหนล่ะบัมพังอ่ะ
อ๋อ
บัวไหวเฮียลุ้นจัดเลย คนลุกโซ่
แต่ผมเอารถบอสไปเล่นเขามาสรรเสริญอาเมนด้วยนะครับ แต่ลืมรัดเข็มขัดตาย
คืออะไรวะ
อุ้มอุ้มมาครับไปอุ้มมาแล้วลืมอาเมนครับไปท่องคาถาบนพระคัมภีร์มาแล้วลืมอาเมน ตายบนเขาครับลืมรัดเข็มขัด กระโดดลงมาแล้วลืมรัดเข็มขัด
แล้วมันเอ๋อไหมสำนั้นอะ
เออครับเออมีคนเอาต่อ
มาเปิดโดเนทละผมที่ผมยังไม่อยากเปิดผมกลัวไม่มีเวลาอ่านอ่านโดเนทไง อ่าเบอร์ ปั๊บ อะไรเดี๋ยววะ เดี๋ยวกันน่ารักน่ารักเล็ก
ครับ เหล็กไฮ ไม่มีเลยว่ะแต่เลเวลไม่มีขายแล้วนี่มึงต้องไปทำที่เหมืองแร่นี่กูไม่เคยทำแร่เลยกูไม่เคยทำอะไรเลยอะ
ไปขึ้นก่อไกลการพูดมากชิบหายเลย
กูบอกแล้ว
ไม่มีสมาธิเลย
มึงลองโพสต์รับดิน่าจะแพงอยู่อะตอนเนี้ย
สวัสดีครับพี่
ๆหยอง
ครับพี่
ควรส่งกันแก๊งอะไรดีวะ
อืม ผมว่าห้าหมื่นโอเคพี่แล้วเพราะว่าจะได้เอาตังค์ไปทำวอลด้วยพี่
ไม่ไม่ตอนเนี้ยบอสมีของก่อให้ผมปะ ขายอะ
มีสองชุดมีสองชุดเอาปะ
เอาเอาเอาสามหมื่นนะ
สามสามหมื่นเนาะ
เฮ้ยหยองไหวคนอื่นก็น่าจะไหวละไอ้เหี้ย
สามหมื่น
อ่าได้ได้
สามหมื่นไป
สามสองอ่ะ
สามเอ็ด
สามหนึ่งห้า
สามเอ็ด
เรามาทำสถิติกันดีกว่า เดือนที่แล้วเราทำไว้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราทำไว้ สองหมื่นใช่ไหมวันเดียว วันนี้ทำลายไหมทำลายสถิติหน่อยไหม ลองไหม เดือนเดือนที่แล้ววันเดียวสองหมื่นวันนี้ สักสัก เอาให้เอาให้ทะลุสองหมื่นแล้วกันผมว่าโอเคละ นะวันนี้เรามาทำลายสถิติกันดีกว่า อยู่ที่จะทะลุสองหมื่นหรือเปล่าสถิติเก่าสองหมื่นไง มาเดี๋ยวผมจะเริ่มเริ่มทยอยอ่านนะครับ ผมจะอ่านขั้นต่ำอ่ายี่สิบบาทขึ้นไปแล้วกันเนาะ โอ้โหเยอะมากขอบคุณทุกคนมากนะครับเยอะมากเยอะมาก อ่านทุกอันแล้วกันไอ้เหี้ย อ่านอันหนึ่งบาทกูก็อ่านเอา โอเคกูจะอ่านทุกอันทุกอันเลยนั่นไอ้เหี้ยโอ้โห กูไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้น่าจะได้ทำอะไรอะถ้ากูอ่านหนึ่งบาทด้วยอะ ขั้นต่ำสิบบาทแล้วกัน โอเคไหมผมจะพยายามอ่านแล้วกันเนาะ เนี่ยรัวแล้วตอนนี้หาอะไรไม่เจอเนี่ย ขอบคุณมากนะครับโอ้มีหนึ่งร้อยจากธนาคารว่ะเฮีย ขอบคุณมากนะครับหนึ่งร้อยบาทมาแล้วจ้าตอนนี้ยอดเจ็ดร้อยแล้วนะครับเปิดไม่ถึง ไม่กี่นาทีเองเจ็ดร้อยแล้วเนี่ย ยอดเจ็ดร้อยละจะแปดร้อยละ เชียโคตรไวอ่ะไอสัตว์ โคตรไวอ่ะ โอ้ยมาแล้วไอ้เฮียนั่นนี่เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยกูไม่มีเวลาอ่านโดนิทแล้วเนี่ยเห็นไหมมึงเห็นไหม มึงเห็นหรือยังอ่ะ ถึงยังไม่อยากเปิดอ่ะ แกนสมัยเป็นไงบอกมาสิบเต็มเต็มสิบเท่าไหร่เอางี้เลย
ไอ้หงอกตอมอไปแล้วอ่ะ มันบอกว่าบอสลองเลยเดี๋ยวผมตอมอละ
ขอบคุณหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทมากนะครับผมไม่พิมพ์อะไรมาเลยขอบคุณมากนะครับ ตอนนี้ยอดหนึ่งพัน สามร้อยบาทแล้วนะครับยอดตอนนี้
ไอ้หยองลองขับกับแก๊ปไป
ได้ครับ ไปพี่
ไปกับบอสอะ
หยอกหยอกลองเลยแล้วมึงบอกให้คะแนนมาเต็มสิบเท่าไหร่
ไม่พี่เออได้เลย
ไปไปไปด้วยกันอะ
เดี๋ยวกูอ่าน donate กูอ่าน donate แป๊บนึงไปเลยไปเลย
เดี๋ยวผมไปลองก่อนพี่
อ่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปอย่าง
อ่ามามา
ไอ้เหี้ย
<laughs>
กูจะโฟกัสเรื่องไหนก่อนดีเดี๋ยวไอ้สัตว์เรื่อง donate หรือเรื่องอะไรก่อนดีเดี๋ยวไอ้เหี้ยฮะ ตอนนี้ยอดหนึ่งพัน เจ็ดร้อยบาทแล้วนะครับหนึ่งพันแปดร้อยแล้วครับตอนนี้อู้มีคนโอนจากธนาคารด้วยหนึ่งร้อยบาทขอบคุณมากนะครับใครที่ไม่มีเงิน support ไม่เป็นไรนะครับผมขอแค่เข้ามาดูผมทุกวันแล้วก็กดแชร์ก็พอแล้วแค่นี้พอ อันนี้หมายถึงคนที่อยากมีส่วนร่วมในการแบบช่วยสนับสนุนกาชานะครับ จะเปิด donate แค่เดือนละหนึ่งครั้งนะครับ ใครไม่มีเงินไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องน้อยใจไม่ต้อง อะไรนะครับกดแชร์พอครับแค่นี้ก็ขอบคุณมากแล้ว แค่เข้ามาดูผมผมก็ดีใจแล้ว ต้องอะไรมากเว้ย เฮียสองพันสามร้อยแล้ววะโคตรเร็วอ่ะ ไอ้เฮียคนเร็วอ่ะ ที่เปิดทุกวันที่กูรวยตายไว้เนี่ยไอ้เฮียด้วยเนี่ยนะ กูรวยตายแล้วกูเปิดทุกวันอ่ะ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณที่กดแชร์นะครับขอบคุณด้วยด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวไล่อ่านก่อนเลยลงไปเลยแป๊บนึง ของเยอะชิบหายเฮีย วันที่หนึ่ง โอเค ขอบคุณยี่สิบบาทจากพิรพัฒน์นะครับชื่อคุณจัง ผมผมอ่านไม่ไหวจริงว่ะไอ้เหี้ยพยายามอ่านแล้วกันนะ กูน่าทำโดเนทขึ้นจอใช่ไหมทำไม่เป็นไอ้เหี้ยนั่งดูคลิปแม่งก็ไม่เข้าใจสักที ขอบคุณสิบสามบาทนะครับ stream บ่อยๆนะบอส ช่วงนี้กักตัวอ๋อได้เลยครับ ต้นเดือนผม stream หนักอยู่แล้วต้นเดือนอะไม่ต้องห่วง ถ้ามี story มาอยู่แล้วครับ มาช่วยแก๊งอยู่แล้วแต่ถ้าไม่มีก็อาจจะมีเว็บเว็บเว็บไซต์เว็บขวาตอนนี้ยอด donate สามพันแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับ ผมอ่าน donate ไม่ทันจริงวะ ขอบคุณสี่สิบเก้าบาทนะครับ เอฟ ซี ขี้จุดๆๆครับน่าจะรู้ว่าอะไรนะครับขอบคุณมากครับ นี่ เอฟ ซี สมัยทำ YouTube โอ้โหสามร้อยเฮีย ขโมยตังค์แม่ อี พี สอง ขอบคุณมากนะครับสามร้อยบาทเอ่อน้องอะไรอะสุพิพัฒน์หรือเปล่าอ่านถูกปะวะขอบคุณมากนะครับสามร้อยบาท มึงจะไปหาขโมยทำเฮียอะไรสัตว์มึงไม่มีมึงกดแชร์มาดูกูก็พอเว้ยเฮียขโมยเพื่ออะไรเนี่ย เดี๋ยวออกข่าวไม่เอานะเฮีย ออกข่าวเด็กขโมยเงินแม่สามร้อยบาทเฮือกสุดท้ายของชีวิตไปโดเนทให้ stream ชื่อยูไดเอ็กทูเฮียอะไรเนี่ย เรียบร้อยนะดังข้ามคืนขอบคุณนะครับตอนนี้ตอนนี้ยอด สามพันสี่ร้อย แล้วนะครับ โหโคตรเร็วโคตรเร็วบอกเลยว่าทะลุทะลุแน่นอนทะลุสองหมื่นแน่นอน ทำลายสถิติเก่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะขโมยตู้บริจาควัดแป๊บเพื่อไอ้เหี้ย ขอให้พระลงโทษมึงยังหนักไอ้สัตว์ กูขอให้พระลงโทษมึงยังหนักมาซบ เดี๋ยวเราจะมีเงินไปเติมกระชาเท่าไหร่ สามพันสี่ร้อยแล้วตอนนี้ เอาวะไหลมารัวๆขอบคุณสี่สิบบาทมาแล้วครับขอบคุณที่ไม่พิมพ์อะไรมานะ <laughs> จะไม่ต้องอ่านด้วย เออดีว่ะโดเดทไม่ต้องพิมพ์ ฮะ ขอบคุณยี่สิบบาทนะครับไถ่ตังเด็กแถวบ้านมาครับ กูไม่เชื่อมันหรอกไอ้เฮียโม โอ้ยห้าร้อยยิดเคเฮีย เอาไอ้สัตว์แม่กูโดเนทมาทำไมวะเนี่ย แม่กูแม่เพื่ออะไรวะ แม่กูจะโดเนทมาทำไมในห้าร้อยกูสัตว์ดีใจไอ้เหี้ย ไอ้เพื่ออะไรเนี่ย เกิดในครอบครัวหรือว่าอะไร ดีใจฟรีเลยเฮียดีใจทิปตะกี้นะ เข้าใจความรู้สึกปะดีใจทิปอะ สัตว์ ตกใจหมดสปอนเซอร์รายใหญ่ ให้ผมเบิกเงินเบิกเงินไปแล้วห้าหมื่นไปเติมมาช้า เบิกมาแล้วไง
เสร็จแล้วพี่
สี่พันแล้วอ่ะตอนนี้
พี่ชา
ไอ้หยอก มีสบู่วะน้อง
ไม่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 มี
เต็มสิบมึงพูดมาไม่ต้องเกรงใจเว้ย
พี่ชา พี่พี่ลองเองเลยพี่
ไอ้ กูจะเครียดกับอะไรก่อนดีน่ะ
เสียฟรีแท้
ขอบคุณยี่สิบบาทนะครับผ่อนแลมโบครับบอสขอบคุณครับมึงกูมาเติมกัญชาไม่ได้ผ่อนแลมโบบ้าปะเนี่ย เออ
บอสมีสบู่ไหมบอส
พี่ไปไหนมี
ไม่มี
ไปซื้อสบู่
มึงถ่วงเวลาปะเนี่ยไอ้เหี้ย
บอสไปซื้อสบู่ บอสไปซื้อสบู่ไปลองขับไปซื้อสบู่ดิ
ขโมยตังเมียมาขอบคุณมากนะครับเออตังเมียน่ะขโมยได้ไม่ผิด
บอส ฮัลโหล
อะไรกูอ่านโดเดทอยู่ไอ้ชิบหาย
ขับไปซื้อสบู่
เออตายไปซะ
เอ้า
มึงขับเองเลยนะไป กูอยากโดเนทเร็ว ขอบคุณยี่สิบบาทนะครับ เอฟ ซี พี่มารีครับดีมากครับน้อง เอฟ ซี พี่มารีแต่มาโดเนทกันในพี่ดีมากครับน้อง ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีเนี่ย ถูกถูกละน้องเป็น เอฟ ซี มารีแต่น้องโดเนทให้พี่นะ ตามนี้เลยน้องดีมาก อืมตอนนี้หนักเลยขโมยเงินสภามาขอบคุณมากนะครับยี่สิบบาทเฮ้ยสามร้อยเฮียใครวะเนี่ย จุบมั่ว ไอ้เหี้ยสามร้อยบาทขอบคุณมากครับ
มันปัดอะตอนเลี้ยวอะ
ผมจะ เฮ้ยมึงอย่าพูดอย่า spoil เดี๋ยวกูลองเองเว้ย
อ๋อครับได้
กูมั่นใจว่าฝีมือไม่ถึง
ลองเองเลย ได้
ไม่มีฝีมือลองแล้วกูปัดไอ้เหี้ย แล้วก็จะดี
ไม่ปัดปัดนิดหน่อยแต่ดีอยู่
มันปัดอยู่แล้ว รถคันนี้ จุบว่า ตอนนี้ยอด donate อ่าเท่าไหร่วะ ที่เท่าไหร่วะแบบ reset ยังไงวะเนี่ย สี่พันห้า ไม่ได้อ่านของใครขอโทษด้วยนะครับบางทีมันมันอ่านไม่ทันจริงอ่ะแบบ อ่านไม่ทันจริงเว้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  ไอ้เหี้ยสรุปมันดีไม่ดีวะเนี่ยดูไม่ออกอ่ะแป๊บนึง เริ่มเข้าโค้งดีขึ้นนะไม่รู้คิดเองเปล่า เฮ้ยกูไม่ได้คิดเองแต่มันอืดมันอืดนะ เฮ้ยแต่มันเดี๋ยวดีขึ้นนะผมว่า แต่มันยังช้าอยู่อ่ะเนอะป่ะรถรถมันยังช้าอยู่อ่ะแต่มันเดี๋ยวดีขึ้นนะ แต่เดี๋ยวดีขึ้นอ่ะเห็นได้ชัดเลย โหโคตรสะบัดอ่ะเนี่ย มึงอยู่ปะเนี่ยมึงเงียบจังวะ
อยู่ผมดูบอสขับอยู่เนี่ย
มึงคิดว่าไงดีไหม
บอสขับเก่ง อยู่ได้อยู่มันสมกับบอสนะผมว่า ผมว่ามันสมกับบอสที่สุดละ
ไม่มันดีมันดีขึ้นไหมหรือว่ามึง
มันมันดีขึ้นมันดีขึ้นครับเลี้ยวเลี้ยวง่ายขึ้นง่ายขึ้นกว่าเดิม
มึงเคยขับแต่ก่อนใช่ไหม
แต่ก่อนผมขับผมขับผมว่ามันมันแข็งนะถ้าเกิดแบบผ่อนมันต้องผ่อนเยอะๆมันถึงจะโค้งได้อะ แต่ตอนนี้แบบ แบบไม่แบบผ่อนน้อยๆมันก็เลี้ยวได้แล้วครับ ว่ามันดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะออกการออกตัวมัน มันฟรีอยู่แล้วอะผมว่าแต่แต่ว่ามัน มันดู บอสขับเก่งอะเก่งอยู่
แต่มันเช้าอ่ะพูดไม่ถูก
แต่แต่ออกช้ากว่าเดิมครับออกตัวช้ากว่าเดิมไม่เหมือนที่ลุงจูนให้ไง
ไม่ว่ามันเท่าเดิม
แต่ปลายมานะ
ใช่เหรอเออลองป้ายหน่อยดิ ไม่ไม่บิดไม่บิดรถมันเลี้ยวดีขึ้นจริงไว้ทุกคนรถรถมันเลี้ยวดีขึ้นจริง ขอบคุณสามสิบห้าบาทนะครับดีครับครับดีครับ มึงพิมพ์คำว่าดีครับมึงพิมพ์ในแชทก็ได้ปะไอ้เหี้ย <laughs> เดี๋ยวเด็ดมาดีครับ <laughs> ขอบคุณมากครับสามสิบห้าบาทโหข้าวหนึ่งจานเลยเนี่ย
เพราะว่าบอสกลับมาขับคันนี้ดีที่สุดละเชื่อผมดิ มันไม่สม ผมกำลังดูลายบอสอยู่ไงเมื่อกี้
ลองไต่เขาดิ
อย่าเลยครับ
<laughs>
ไต่เข่าเหมือนเดิมครับ
ลองปลายดิ
ลองปลายอ่ะบอสต้องลองปลาย
ไม่รู้กูขับรู้สึกว่า ซี แปด มันดีกว่าไม่รู้ทำไมวะ
ซี แปด มาได้ทั้งเขาได้ทั้งได้ทั้งถนนนะครับบอสเลยว่าดีกว่าผมว่านะ
ใช่ถนนไม่ก็แรงด้วยตีนตีนต้นนะ ตีนปลายก็แรง
โอ้ย ไปไม่มาเลยครับ
<laughs> ใช่ผมว่า ซี แปด มันมันหนักหน่วงกว่าแต่มันข้อเสียคือมันต้องมันต้องเบรกเวลาเลี้ยวแค่นั้นเอง แต่ถ้าคุมจนชินแม่งแบบโคตรโคตรดีอ่ะ เท่าเดิมนะกูว่า
เท่าเดิมครับเท่าเดิม ก็เอาความรู้สึกบอสว่าครับมาดีปะล่ะความรู้สึกอะ
เลี้ยวดีขึ้นแค่นั้นเอง
แต่มันเลี้ยวดีขึ้นนะ
แต่ก็แลกกับการล้อปัดมากขึ้น
ถูกครับตอนออกตัว
เชี่ยเครียดกับรถว่ะทุกคนไอ้สัตว์ มันดีจริงไหมเนี่ยผมไม่รู้ว่าไม่มั่นใจอ่ะ มันเดี๋ยวดีขึ้นจริงนะ มันเดี๋ยวดีขึ้นจริงนะนิ่งขึ้นอ่ะ แต่ถึงมันเลี้ยวดีมันเหมือนแลกมากับ ความลื่นอ่ะ แบบมึงเลี้ยวเยอะก็เลี้ยวเยอะไปดิแต่ว่ารถมึงก็ฟรีอ่ะรถมึงก็แบบเสียหลักอ่ะประมาณนั้นอ่ะเพราะรู้สึกผมอะนะ เนี่ยช่วงช่วงความแรง
แต่ว่าซีแปด ดีกว่านะ
มันช่วงกลางมันแบบมันอืดอ่ะ ก็ตื้อเลยช่วงกลางอ่ะเหี้ยเสียเรื่องความแรงอย่างเดียวเลยตอนนี้ ชี้เครียดไว้สัตว์ ลุงจูนก็ก็อันเก่าไงครับลุงจูนอะแต่มันเหมือนมันโดนปรับไงมันเลยแบบหาจุดไอ้นี่ไม่ได้อะ มันเลี้ยวดีขึ้นนะอันนี้เหมือนเหมือนตอนลุงจูนนะผมมาใหม่ในความรู้สึกตอนนั้นนะ เออใช่ใช่ความรู้สึกนี้เลย คือพอหลังจากลุงจูนอะถ้าใครได้ดู story อะคือมันจะดีเลยเว้ยมันเนี่ยจะประมาณนี้เลยแต่พอผ่านไปสักพักอะ เหมือนโดนปรับให้แบบขับเขาดีขึ้นอะแต่ก็แลกด้วยการที่แบบว่า เลี้ยวไม่ดีเหมือนแต่ก่อนนะ
Rocky for my life is my G พวกกูคือ White Star กู White Star The baby lucky White Star
เพราะคันนี้ยังไงก็ ต้องไปทำ จ่าย
แก๊งลักกี้กูมาแล้วเว้ยเฮ้ยบอลชักนมเดินนำมาเว้ยเฮ้ยสาวเซ็กซี่โบอากันนามิจะสั่ง
เพราะว่า เขา คือมันสู้นี่ไม่อยู่ ตามไม่ทันเลย
แต่ว่าบอสขับดีสุดแล้ว
เก็บคนจ้องตาก็หาชี
Rocky for my life is my G พวกกูคือ White Star กู White Star The baby lucky White Star
แก๊งลักกี้กูมาแล้วเว้ยเฮ้ยบอลชักนมเดินนำมาเว้ยเฮ้ยสาวเซ็กซี่โบอากันนามิจะสั่งเก็บคนจ้องตาก็หาชี
ลักกี้กู on top ไอ้สัตว์ไอ้พวกปลายหาไม่อย่ามาเทียบไอ้สัตว์มึงก็รู้ดิว่าพวกมึงมันนอนหันเดี๋ยวกูซัดมึงให้หลับพร้อมยัดหน้ามึงด้วยหมัดเลยสัตว์เดี๋ยวบอลชักนมกูเดินมาพอมีสหายที่เคียงบ่ากูเดินตามเก็บไปพวกวันที่พัดหลงกูตามทางซัดพวกมึงให้เป็นจนพวกมึงเจ้าเอียนตามพวกกูลักกี้พวกมึงรู้จักยังบอกกูชักนมซัดพวกมึงให้จดจำเกมกูของจริงเอาให้มึงให้หลับใจแล้วบ๊อบบี้มันพร้อมเสมอที่จะเล่ามึงปากพังแล้วพวกกูจะวอตีเกมพวกมึงให้แตกหน้ามึงอาจจะโดนกูตีมึงคงไม่แปลกตีพวกมึงให้ยับจนละเอียดให้มันแหลกและพวกกูอยู่สุขสบายไม่ได้ก่อคนพ่อแดกสัตว์
เลี้ยวเหมือนนะ ที่แบบภูเขามัน ใส่ปัด
For my life กูคือ White Star For my life กูคือ White Star Rocky for my life
เหี้ยดูดินะเลี้ยวเยอะนะปัดเลยสัตว์
Rocky for my life Rocky for my life is my G พวกกูคือ
เหี้ย
White Star กู White Star The baby Lucky White Star
เลี้ยว
แก๊งลักกี้กูมาแล้วเว้ยเฮ้ยบอลชักนมเดินนำมาเว้ยเฮ้ยสาวเซ็กซี่โบอากันนามิจะสั่งเก็บคนจ้องตาก็หาชี
Rocky for my life is my G พวกกูคือ White Star กู White Star The baby Lucky White Star
แก๊งลักกี้กูมาแล้วเว้ยเฮ้ยบอลชัก